โอมชานติ วันนี้วันที่ 27 เดือนสิงหาคมปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกรู้จักการละเล่นอันไม่มีขีดจำกัดนี้ในรูปแบบของละคร ลูกนั้นคือผู้แสดงเอก พ่อเหนียวนี้ได้มาแล้ว แล้วปลุกลูกให้ตื่นขึ้น คำถามของเมอร์ลีในวันนี้คำสั่งของพ่อนั้นคืออะไร ซึ่งถ้าลูกนั้นเชื่อฟังแล้วจะช่วยลูกให้ปลอดภัยจากการทรมานของกิเลสได้ คำตอบคำสั่งของพ่อก็คือก่อนอื่นทั้งหมด ให้นั่งอยู่ในเตาอบบัตตี7 วัน เมื่อดวงญาณที่กำลังทรมานจากกิเลสทั้งห้ามาหาลูกบอกพวกเขา เธอนั้นจำเป็นจะต้องให้เวลากับเธอเอง7 วัน เมื่อดวงญาณที่ทรมานจากกิเลสทั้งห้ามาลูกจงบอกเขาว่า เธอนั้น จำเป็นจะต้องให้เวลากับตัวเธอเอง7 วันจงให้อย่างน้อย7 วันเพื่อที่เราจะสามารถอธิบายว่าความเจ็บป่วยของกิเลสทั้งห้าสามารถถูกเอาออกไปได้อย่างไร บอกผู้ที่ถามคำถามมากมายก่อนอื่นทั้งหมดให้ทำบทเรียน7 บทก่อน นะคะ แล้ว คำถามทั้งหลายก็จะหมดไป สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกอย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับสิ่งใด เฝ้าดูละครเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง อย่าได้ทำให้ทะเบียนของลูกเสียหาย จุดที่สองเพื่อที่จะไปถึงสภาพคำอาทิตย์ของลูก ให้เพียรพยายามอย่างเต็มที่ที่จะอยู่ในการจดจำให้มีหัวใจที่ซื่อสัตย์แล้วจดจำพ่อ ตรวจสอบอุณหภูมิของสภาพของลูกเองด้วยตัวของลูกเอง ให้วัดอุณหภูมิ สเตทของตัวลูกเองพรสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกจบสิ้นความอยากที่จำกัดทั้งหลายด้วยสมบัติของความพึงพอใจแล้วจงมาเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจตลอดเวลา 3ขอให้ลูกนั้นจบเส้นความอยากที่จำกัดทั้งหลายด้วยสมบัติของความพึงพอใจแล้วจงมาเป็นอัญมณีแห่งความพึงพอใจได้ตลอดเวลา ผู้ที่มีสมบัติของความพึงพอใจนั้นจะมีทุกสิ่ง ผู้ที่พึงพอใจเพียงแค่มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆในการมีการบรรลุผลทั้งหมดในขณะที่ผู้ที่ไม่มีความพึงพอใจแม้นพวกเขานั้นจะมีทุกสิ่งมันก็เหมือนกับว่าพวกเขาไม่มีอะไร นี่ก็เป็นเพราะความไม่ พึงพอใจหรือดวงญาณที่ไม่มีความพึงพอใจนั้นจะได้รับอิทธิพล จากความอยากตลอดเวลาเพราะเมื่อความอยากอันหนึ่งได้รับการเติมเต็ม10ความอยากมากขึ้นก็จะเกิดขึ้นอีกเพราะฉะนั้นจงอยู่อย่างไม่รู้ต่อความอยากที่จำกัดแล้วต่อมาลูกก็จะถูกเรียกว่าอัญมณีแห่งความพึงพอใจ คติพจน์ให้สวิตช์ของสำนึกรู้นั้นเปิดอยู่เสมอแล้วลูกก็จะไม่สามารถมีอารมณ์เสียได้ซ้ำขอให้สวิตช์ของสำนึกรู้นั้นเปิดอยู่เสมอ แล้วลูกก็จะไม่สามารถที่จะมีอารมณ์เสียได้อัจจะโอมชานติ